น้องใบบุญครับ
ครับ
มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งถามแม่มาว่า ทำไม ผมสงสัยครับ ว่าทำไมน้องใบบุญถึงชอบทำบุญทำทาน เกิดจากอะไรครับ
เพราะว่าใบบุญกลัวความไม่แน่ไม่นอน เราเราจะตายวันไหนเราก็ยังไม่รู้ ชีวิตนี้เรายังมีอยู่แต่พรุ่งนี้ เราก็ยังไม่รู้ว่าเรายังมีอยู่ไหม หรือว่าอาจจะไม่มี
อืม อ๋อ แล้วใบบุญจะฝากอะไรกับผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ครับ
ต้องให้ผู้ใหญ่ใจดีหมั่นรักษาศีล ทำบุญทำทาน อย่า อย่าสะดุดนะครับ เราต้องทำทุกวัน
อ๋อ ต้องทำทุกวัน
ถ้ามีโอกาสทำก็ต้องก็รีบทำนะครับ
โอเค แล้วผู้ใหญ่ก็ถามมาว่าใบบุญทำแต่ทานอย่างเดียวเหรอ ใบบุญได้สวดมนต์นั่งสมาธิบ้างหรือเปล่า
สวดแล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็นั่งสมาธิเหมือนกันครับ
อ๋อ นั่งทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับ
สวดมนต์ทุกวันไหมครับ
สวดทุกวันครับ
รักษาศีลห้าทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับ
ศีลห้าข้อมีอะไรบ้างครับ
ข้อที่หนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ ข้อที่สองห้ามลักทรัพย์ ข้อที่สามห้ามเล่นชู้ ข้อที่สี่ห้ามโกหก ข้อที่ห้าห้ามดื่มสุราเมรัยและของมึนเมาครับ
อ๋อครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ